สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ธรรมชาติบำบัดนนครับมะเร็งก็ได้มาเรียกว่ามาเล่าสู่ันฟั้นนะครับจะมาเล่าสูตรสั้นนะกับการที่เรียกว่าทํายังไงครับกับการที่จะดูแลฟื้นฟูรักษาสุขภาพนะครับให้กลับมาเป็นปกติหางไกลจากโลกด้วยการที่เรียกว่าใชา้สุขภาพร่างกายเราเลยครับรักษาตัวเราเองด้วยวิธีการธรรมชาติบําบัดน,น,นะครับ และทรรชาติบำบัดที่บุรีบอกไว้นี่นะครับคือบุออรียนขอนำเสนอว่าได้มีนะครับบริษัทที่เรียกว่าเป็นบริษัทกรีนโซนนะครับชื่อว่าบริษัทท่ตั้งในแถอประเทศสกนเนนะครับแต่ตัวมาจากโรงงานกับครั้งแรกกับประเทศสวีเดนแล้วก็ได้มาเปิดที่เรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับกรีนโซนครับหมื่นกว่าไร่นะครับทำการปรับ นาดินนะครับโอ๊พืชทดลองที่จะนํามาใช้เป็นสารสกัดที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติในการที่จะดูแลรักษาบำบัดารโรคต่างๆในมนุษย์นะครับซึ่งนะครับได้ใช้นํำระอองเกศรนะครับโลิตินคือสารอาหารจำเป็นสำหรับ ร่างกายนะครับโคเลสเตนเกิดจากดอกเดซี่ไรซี่องเกสรนะครับตัวผู้นะครับจากสารสกัดดอกเดซี่ดอกไรซี่ข้าวลายนะครับสมนลทนา CA นะครับเรียกว่าหลายชนิดที่เรียกว่าสกัดมาโดยตรมเปละอองเกสรเพราะตัวผู้นะครับนํามานะครับนํามาแยกครับให้มีสารอาหารที่ครบถ้วนมากกว่า280ชนิดนะครับและทําการ เคาะออนะครับแกะตัดชีสนะครับบอกที่เปื่กครับที่ทจะทําให้เกิดเรียกว่าเป็นสารพิษนะครับเป็นอมูลิสระเป็นท็อกซินทําลายร่างกายเราออกนะครับเรียกว่าเป็นสารที่บริสุดดวยนั้นนะครับเระอองเคสสอนตัวผู้ที่เราเรียกอันนี้จากเหลือแอลจีนเรียกว่าพอลิตินครับเป็นปิธีพันที่เรียกว่าพอลิติน และโปรตีนนี้ครับเรียกว่าเป็นสารอาหารที่เรียกว่าโคนาเนไเมสรินะครับไม่ใช่อาหารเสริมอย่างเดียวนะครับเป็นสารอาหารที่เรียกว่าร่างกายต้องการซึ่งนําสารอาหารต่างๆเข้าไปช่วยทำให้เซลล์ต่างๆ ฟื้นฟูเซลล์ถึงระดับเอ็นเอนะครับและถึงระดับสมองเยื้อสมองนั้นเรียกว่าสารอาหารของโปรตีนนะครับเป็นสารอาหารที่ปลอดภัยนะครับไม่มีสารที่ตกค้างนะครับแต่เป็นสารอาหารที่เรียกว่ามีมากกว่า2 80ชนิดนะครับและสามารถดูดซึมผ่านร่างกายมาน,นี้ก็เพราะเข้าสูน่นะครับหลอดเลือ,อดระบบการทํางานโดยที่สามารถนาสารอาหารเข้าไปถึง ร้อยเปรเซ็นต mm ์ hmm. เพื่อให้คอลิตินนะครับสามารถเป็นสารอาหารที่ช่วยทำให้เราฟื food, ้นฟูธทรมชาตบัตรกลับมาได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นครับ All cells have three things in common, no matter what type of cell they are. Cytoplasm, which is a jelly-like fluid, and DNA, which is the cell. p o l y t i นะครับเป็นสารสก,กัดจากออลีสองตัวพูนครับ,รบที่เรียกว่าเป็นสารอาหารโภชนะเพศสันะครับนูซิลิอนนะครับที่เรียกว่า ทั่วโลกครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยให้การการันตีรับ TLP เป็นรางวัลที่เรียกว่าคุณภาพดีเด่นและโอลีิตินนะครับเป็นสารอาหารที่เรียกว่ามีมากกว่า280ชนิดนะครับแต่ที่ม่ไดกล่าวแล้วนะครับก็ยังมีกรดไขมันนะครับแล้วก็สารนิโคไทด์นะครับที่เป็นการเริ่มตั้นสำหรับการซ่อมแซมสร้าง DNA ในร่างกายของมนุษย์ในเซลล์นะครับแต่ที่เริ่มแนะครับมีเคยมีกรดอะมิโน24ชนิดนะครับ กรดอะมินโนนีครับเป็นส่วนสำคัญในการที่เรียกว่าซ่อมแซมสร้างเซลล์ต่างในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อเล็บผมกระดูกหลอดเลือดนะครับ DNA เซลล์ต่งางๆในร่างกายนั้นกรดอะมิโนนะครับร่างกายต้องการมากแต่กรดอะมินโนเนี่ยก็มาจากโปรตีนที่เราเรับประทานเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนเเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เซลล์ต่างในร่างกายกลับมาแข,นานข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อ โปรตีนนะครับมีกฎเมนโถึง24ทีนิดนะครับร่างกายเราต้องการแค่20จะเอ่อโปรตีนให้ถึง24เรียกว่าเพิ่มทําให้เซลล์ในร่างกายนะครับแข็งแรงมากขึ้นหากร่างกายเราครับเซลล์เราแข็งแรงนะครับเรียกว่าโรคภัยแค่เจ็บก็จะไม่มาครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจเบาหวานความดันที่เรียกว่าเป็นระบบโรคที่เรียกว่าครับโรค n c คือโรคที่ ไม่ติดต่อกันนะจากโรคเป็นการที่เรียกว่า<ม>เป็นโรคที่ที่เรียกว่า NCD เป็นโรคที่เกี่วกับว่ามันเกิดขึ้นมาจากร่างกายเราเซลล์่างแต่ร่างกายเราทํางานผิดปกตินะครับไม่ใช่เป็นโรคติดต่อเบาหวานความดันหัวใจนะครับมะเร็งเนี่ยเกิดเรียกว่า NCD หมดเป็นโรคที่เรียกว่าเกิดจากการที่เราเซลล์่างร่างกายนั้นไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทําให้ให้สารอาหารนะครับที่ครบถ้วนเข้าไป ทำให้เซลล์ต่างๆกลับฟื้นฟูกลับมาเป็นเซลล์ที่แข็งแรงเม็ดเลือดขาวแข็งแรงสามารถจับกินเชื้อโรคต่างๆนะครับเชื้อมะเระก,กระจายทั้ไหร่เม็ดเลือดขาวที่ชื่อแมคโครฟาจนะครับจะเป็นทหารแนวหน้าเข้าไปจับเซลล์มะเรงกินนะครับแลว่าเอ็นเคนเซลล์นะครับที่เป็นตัวที่จับจับต้นสารคัดหลังของมะเรงต่างๆมาช่วยทําให้ฟื้นฟูนะครับคนที่เป็นมะเรงครับ หายขึ้นคนที่เป็นเนื้องอกซีชสอกโรแลตซีดนะครับเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเป็นโรคภูมิแพนโรคเอสไอหรือโรคภูมิคุ้มกนะครับหรือเป็นโรคตับไตอักเสบอัมพาตหลอดเลือดตีบสตกนะครับเรียกว่าโพลิตินนะครับสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับกลับมาได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าโรคเอนซมดีคือโรคที่ไม่ไม่ได้เกิดจากการติดต่อเชื้อต่างก็เป็นโรคที่เกิดจาก เซลในร่างกายเราทํางานผิดเพี้ยนและปล่อยให้จากอนุอิสระนะครับเข้ามาทําให้ร่างกายเราเกิดอาการเป็นพิษนะครับสารพิษต่างๆรอบตัวเราการเอาพิตัวของเราการกินการอยู่การออกกําลังกายไม่มีทานอาหารไม่ถูกลักษณะก็ทาให้เราเกิดโรคจ่าหรือเอ็มซีดีได้นะครับ